เบเกอร์โกเน่ได้ใช้ซูเปอร์หุ่นยนต์มอนสเตอร์กำจัดยอดมนุษย์จัมโบ้เอได้สำเร็จ
จัง ตอนนี้เจ้าบินไม่ได้อีกต่อไปแล้ว จังที่ตายไปแล้ว มันก็เหมือนกับนกกระดาษพวกนี้ นกกระดาษที่ไม่สามารถ จะบินได้เหมือนกับเจ้า
ลุกขึ้นซะนาโอกิ เจ้ายังมีอีกชีวิตหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ตัวของเจ้าเอง ทำให้มันเกิดขึ้นมา
ชีวิตที่สามเหรอ
เข้าใจหรือยัง
ชีวิตที่สาม มันคืออะไรกันแน่ ชีวิตที่สามคืออะไรกันแน่ อะไรกัน
วันนี้เสนอตอนการกลับมาของยอดมนุษย์จัมโบ้เอแผนการขั้นที่ 4 ของโกส
นี่นะโอเค ไม่ต้องทำอีกแล้ว ฉันได้พูดมาเรียบร้อยแล้ว
เรื่องอะไรอะหัวหน้า
ฉันตัดสินใจทิ้งมันไง แล้ววันนี้จะมีคนมาเอาไปด้วย
ไม่ได้นะครับหัวหน้า ไม่ได้นะฮะจะขายจังไม่ได้ฮะ
ต่อไปนี้ ไม่มีจังอีกแล้วจังบินไม่ได้ ผมจะทำเป็นเศษเหล็กซะ
แต่ว่าหัวหน้า
ไม่มีแต่ ฉันตัดสินใจซื้อเครื่องบินลำใหม่แล้ว
มีเงินเหรอ
แต่ว่าจะต้องรอซะอีกหน่อยหนึ่งนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องทำงานที่หน่วยพิทักษ์โลกไปชั่วคราวจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อย
ทำงานชั่วคราวที่หน่วยพิทักษ์โลกเหรอ โอ้ พนักงานชั่วคราว
ยูกิโกะ เอาเข็มกลัดของหน่วยพิทักษ์โลกอันเนี้ยนะติดที่ตุ๊กตาสิ
จะให้เข็มกลัดจริงๆอะเหรอ
ถ้าเป็นยูกิโกะฉันเต็มใจนะ
ขอบใจมากดีใจที่สุดเลย
<laughs> เห็นนาโอกิตอนนี้แล้วทำให้นึกถึงสามีที่ตายไปนะ เป็นพี่น้องที่เหมือนกันจริงๆเลยนะ จริงๆนะจ๊ะ
ผมก็เป็นแค่ชั่วคราวนะครับ มีเวลาว่างตลอดเลย
แต่ว่าตอนนี้เขายุ่งๆกันไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ฮะ พวกเขากำลังพัฒนาเรดาร์พลังสูงกัน ก็เลยต้องคุ้มกันกันมากหน่อยไม่ให้ความลับรั่วไหลไป
พ่อของหนูยูกิโกะเขาเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มิซึกิที่ออกแบบเรดาร์เป็นเพื่อนชั้นเดียวกับคาซึยะนะ
อ๋อ เพื่อนชั้นเดียวกันเหรอเนี่ย
พ่อคะ พ่อ
กลับกันเถอะลูกไป
ขอให้หนูอยู่เล่นกับคาซึยะอีกหน่อยได้ไหมคะ กลับไปบ้านไม่มีใครเล่นกับหนูด้วยเลย
กลับกันเถอะลูกเป็นเด็กดีอย่าดื้อนะไป
แม่กลับ
เอาด็อกเตอร์คะเดี๋ยวดิฉันจะไปส่งที่บ้านให้ก็ได้นะคะไม่ต้องห่วง
ใช่อะดีใจจังเลย
ขอขอบคุณมากนะครับ หลังจากที่แม่ของเด็กตายไปเนี่ย ผมก็ ไม่ได้ทำให้แกมีความสุขเลยฝากดูแลด้วยนะครับ ต้องขอบคุณคุณล่วงหน้าเลยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
นาโอกิเดี๋ยวไปส่งศาสตราจารย์ด้วยนะ
ครับผม ได้ยินว่าเรดาร์เครื่องนี้แปลกกว่าที่อื่นใช่ไหมครับ
จะหาที่ดีกว่านี้คงไม่มีแน่นะ ถ้าหากว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ไม่ว่าวัตถุจะเล็กขนาดไหนที่บินผ่านน่านฟ้าประเทศญี่ปุ่นจะจับได้หมดเลย
จริงเหรอครับเนี่ย
พวกโกส ก็คงจะเข้ามาไม่ได้ง่ายๆอีกต่อไป ได้ยินว่าเธอเองก็ต้องเสียพี่ชายไปเพราะพวกโกสใช่ไหม แต่ต่อไปเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอีกแล้วล่ะนะ
ผมอยากแก้แค้นให้พี่ผมด้วยตัวผมเองมากกว่าล่ะครับ
อ๋อ
ด็อกเตอร์ครับ <laughs> เชิญฮะเชิญครับ
อ๋อได้
แปลกจังเลย เมื่อเช้านี้ยังไม่เห็นมีการซ่อมถนนกันเลย โทษนะพี่ อีกนานมาถึงเสร็จเนี่ย เฮ้ยโกส
นาโอกิ เดี๋ยว
อ๋อ
นาโอกิช่วยด้วย นาโอกิ
เฮ้ยหน่อยนะ
ไปที่พลั่วเลยละ
เฮ้ยนี่
ไปที่พลั่วเลยละจับไว้โอ้ย
หน่อยว่างงานนะเหรอฮะชอบนัก
ปีเตอร์ช่วยหน่อยแล้ว
เดี๋ยวปล่อยปล่อย
พี่
ปล่อยฉันนาโอกิช่วยด้วย
ฮะ
ไป
นาโอกิ
ด็อกเตอร์ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หน่อยนะ คิดว่าจะยอมแพ้ง่ายๆไม่มีทางหรอก
ยิงให้ถูกสิพี่ นั่นละเอาตอทิ่มไปเลยพี่ พี่บ้า
พลังรัศมีมรกต อัศวินคนใหม่ยอดมนุษย์จัมโบ้นาย
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอเบอร์2มีชื่อว่ายอดมนุษย์จัมโบ้นาย นาโอกิ ทาชิบานะ ควบคุมอยู่ในส่วนลึกของดวงตา
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
โอ้โอ้
พี่โดนเหยียบซะละ
โหเท้าถีบโอ้ยตั้งตัวไม่ทันมาเข้ามาฟูดฟูดไอ้โอ้ โห โอ้ย ไม่กลัวทำลายทำลายทำลายโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมาเร็วโ
พี่
อ้ยเขาหลุดเลยระวังอย่าแล้ว โเจ้าจัมโบ้นาย ที่จะมาทำลายแผนการขั้นที่สี่งั้นเหรอ แอโรแมนกลับมา แอโรแมนบินกลับมาเดี๋ยวนี้
นี่โอ้โห
ตีโคนขา ว้าวว้าวโอ้ว้าวนี่ชอบไม่ใช่ลูกผู้ชายน่าเล่นข้างหลังโอ้เฮ้ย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 ว้าว
บินกลับมันเหวี่ยงกลับ บินไปเลย
โอ้ยเสียท่าแล้ว มันบินได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย
ฮ่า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  ยอดมนุษย์จัมโบ้นาย ฉันรู้จุดอ่อนของแกแล้ว ฮ่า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  คราวนี้เราไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เหลือเพียงแค่ทำลายเรดาร์เท่านั้น เราชาวโกสก็จะได้ครอบครองโลกสมใจนึกบาลำพูเลยทีเดียว ฮ่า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 
ยิง ปูพรมเลย เจอกันนาปา
โอ้ มันไปแล้ว ยอดมนุษย์จัมโบ้นายคืนร่าง แย่ชะมัดเลย ถ้าเราบินได้ก็จัดการมันได้แล้ว
อะไรนะ ศาสตราจารย์มิสโกะโดนจับตัวเหรอ
โอ้แย่ละสิพวกมันจะฆ่าด็อกเตอร์หรือเปล่าเนี่ยฮะ
พ่อเป็นอะไรไปคะ ช่วยพ่อหนูด้วย ช่วยพ่อหนูด้วยนะคะช่วยพ่อหนูด้วยค่ะ
ถ้าด็อกเตอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็เราก็คงจะ รู้ที่ซ่อนของพวกมันนะคะ
หน่วยพิทักษ์โลกทำอะไรไม่ได้เลยหนูจะไปช่วยพ่อของหนูเองค่ะ
โยกิโกะ
คาซึยะ
รอก่อนโยกิโกะ นี่ตุ๊กตาเธอ
นี่จะไม่อยากพูดกับเธออีกแล้วหน่วยพิทักษ์โลกไม่ช่วยอะไรฉันเลย ฉันไม่เอาแล้ว
ฮะ
เอาผ้าคืนมาเอาผ้าของฉันคืนมา
โยกิโกะ พี่นาโอกิยืนเฉยทำไมอ่ะ ถ้าพ่อยูกิตายขึ้นมาจะทำยังไงอ่ะ พ่อของผมอ่ะ พ่อของยูกิ ทำไมจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยอ่ะ
คาซึยะ พี่เองก็รู้สึกเช่นเดียวกับเธอนะ แต่ว่าพี่
ไม่จริง พี่เนี่ย ไม่เข้าใจจิตใจของยูกิเลยเฮ้ย
คาซึยะ
ยูกิโกะ ยูกิโกะ
คาซึยะ
ยูกิโกะ
ด็อกเตอร์ครับ ขอให้ด็อกเตอร์ปลอดภัยด้วย เจ็บใจนัก เจ้าพวกโกส ได้โปรดเถอะชาวดาวมรกตช่วยบอกทีว่า ชีวิตที่สามน่ะ มันคืออะไรกันแน่ เราต้องการจังเพื่อช่วยด็อกเตอร์ ดีแล้ว ต้องเอาจังกลับมาให้ได้ ใช่แล้ว
เอานาโอกิ แล้วงานที่หน่วยพิทักษ์โลกล่ะ
หัวหน้าครับ ผมเป็นนักบินนะครับ ถ้านักบินไม่สามารถบินได้ ก็เหมือนนกที่ไร้ปีก เป็นนกก็บินไม่ได้
ฉันตัดสินใจขายมันไปแล้วดิ ไม่ว่าใครก็ว่ามันบินอีกไม่ได้แล้วดิ
ได้โปรดเถอะครับหัวหน้าหัวหน้าครับ จังน่ะ คือชีวิตของผมนะครับ ถ้าขาดจัง ผมก็อยู่ไม่ได้ครับ
นาโอกิ
จังน่ะ เป็นของของผมนะครับ ผมคนเดียว ที่รู้เกี่ยวกับจังมากที่สุด
แต่ว่าจะแก้จังได้เหรอ
ผมไม่ทราบ แต่ผมอยากจะ ให้จังบินขึ้นบนท้องฟ้าได้อีกครั้งหนึ่งครับ ได้โปรดครับ หัวหน้าครับ
หัวหน้า ผมมาเอาเครื่องบินแล้ว
เข้ามาแล้วเห็นไหม
โอ้โถ
เครื่องบินลำนี้ใช่เปล่าอ๋อแลกไปทั้งลำเลย อย่างนี้ทำอะไรไม่ได้ต้องทิ้งอย่างเดียว
ขอโทษทีพี่แหลมเรื่องที่พวกวันนี้ขอเลิกได้ไหม
ทำไมพูดงั้นน่ะทำไม
ผมตัดสินใจให้มันบินอีกครั้งหนึ่งนะ
หัวหน้า เฮ้ย พูดจริงหรือเปล่า
ขอโทษทำไมพูดอย่างนี้
วันนี้ขอโทษจริงๆเนี่ยกลับไปกินโจ๊กที่ตลาดก่อนก็แล้วกันนะไปรีบไป
ก็ได้มาหิวอยู่พอดีเลยก็ได้
โทษทีเพื่อน
ขับไปกลับบ้านไป
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาไม่ขายแล้ว
หัวหน้าครับ
ได้เงินเลย
ดีละ
ในขณะนั้น หน่วยพิทักษ์โลกต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่สำคัญ
ฮัลโหล ใช่ค่ะ หัวหน้าค่ะของหัวหน้าค่ะ
ธรรมดาพูดครับสวัสดีครับ อะไรนะครับ ให้แลกกับแบบแปลนเรดาร์เหรอครับคุณเป็นใครกันเนอะ อะไรนะ ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยว ฮัลโหล วางไปแล้ว
หัวหน้าครับ อย่าบอกนะครับว่าเบเกอร์โกเน่โทรมา
ใช่แล้วล่ะ มันบอกให้เอาแบบแปลนเรดาร์มาแลกกับตัวด็อกเตอร์
เฮ้ย
พี่นาโอกิ
คาซึยะ ว่าทำไมดึกป่านนี้
แย่แล้วครับ
เรื่องอะไร
พรุ่งนี้ตอนเที่ยงพวกก๊อตให้หัวหน้าเอาแบบแลนเรดาร์ไปที่ป่าโอนิกาลาล่าเพื่อไปแลกกับด็อกเตอร์
พรุ่งนี้เที่ยงเหรอ แย่จังเลย ไม่รู้ว่าจังจะบินได้ไหมเนี่ย ที่มาเพื่อจะบอกพี่เรื่องนี้เองเหรอ
แล้วจะไปบอกยูกิโกะด้วย ว่าพ่อจะกลับมาแล้วอะฮะ
อย่างนั้นเหรอ คาซึยะ ระวังตัวด้วยนะ
แล้วนี่แม่บอกว่าให้เอามาให้พี่ด้วยนะฮะ
ขอบใจ
ไปก่อนนะฮะ ราตรีสวัสดิ์ฮะ
ราตรีสวัสดิ์
แม่บอกว่าเป็นแซนด์วิชให้รีบกินซะนะฮะ
เอาละฉันจะไปแล้วนะคุณมาอีกอย่างอื่นฝากด้วยก็แล้วกันนะเข้าใจ
ครับผม
หัวหน้าฮามาดะมาตามสัญญาเลยนะเชิญเข้ามาข้างในก่อนสิ
เอาละ ติดสิดีมาก จังกลับมาอีกครั้งแล้ว แย่แล้วสายแล้ว จัง รีบไปกันเลย
ชัยโย ดีมากนาโอเกะดีมากเฮ้ยวันไหนนี่เก่งจริงๆเฮ้ยนาโอเกะอย่าเพิ่งรีบร้อนไปล่ะยังไม่หายดีมันยังป่วยอยู่ เฮ้ย ระวังด้วยนะ
เราต้องช่วยด็อกเตอร์ ให้พ้นจากเงื้อมือพวกโกสให้ได้เลย
ไม่มีคู่ต่อสู้แขน โอ้ ไปดีกว่า
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
<laughs>
อย่ากังวลไปเลยเรากำลังบินขึ้นจากพื้นดิน
บินได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องตกใจหรอก รีบส่งแบบแปลนมาให้ซะโดยดี
ส่งตัวด็อกเตอร์มาก่อนสิ
<laughs> ยังไงก็ต้องแลกกันอยู่ดีออกมา
อ๋อ ฮามาดะ
ด็อกเตอร์
เอาละส่งแบบแปลนมาได้แล้ว
อย่าให้มันคุณฮามาดะมันคิดจะฆ่าเราแต่แรกแล้ว
อะไรนะ
<laughs> ด็อกเตอร์เก่งมากที่รู้แผนเราจัดการ
โอ้ย พวกแกใช้แผนสกปรก
เจอพวกมันแล้ว เจ้าสัตว์ประหลาด ฉันต้องชนะแกให้ได้ ไม่จะแลกด้วยชีวิตก็ตาม แต่ว่าเราจะแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอได้หรือเปล่ากันนะ
โอ้โห ทำไงดีอะ คุณฮามาดะ ทำไงต่อไปดีเราต้องถูกฆ่าแน่ๆเลย
ผมทราบดีครับ แต่ก่อนที่มันจะทำอะไรเราได้เนี่ยเราต้องเอาแบบแปลนมาให้ได้
มัวทำอะไรกันอยู่ รีบจัดการหย่อนไปข้างล่างเล่า
เฮ้ย
นี่นะ
เอามานี่
ด็อกเตอร์ รู้แล้วชีวิตที่3คืออะไร พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
โอ้ อะไรกันเนี่ย
คุณบ้า
ปาฏิหาริย์ โอ้
ไม่ปาฏิหาริย์หรอก
ตายแล้วรอดตาย
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอนะช่วยเราไว้
นี่มันอะไรกัน ยอดมนุษย์จัมโบ้เอยังมีชีวิตอีกนะเนี่ย ดีละแอโดแมนสู้กับมัน
นี่นะ มา
กลัว
นี่
มันไม่กลัว
พลังหมัดชุดจัมโบ้นี่นะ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 นี่
มันไม่กลัวนอแรดเรา โอ้โห ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอ้ลอยตัว
จะหนีไปไหน
อยู่เหนือปัญหา
เหินฟ้า
โอ้ยตามเหรอ เดี๋ยวให้ดู คนลวง เฮ้ยหน่อย เฮ้ย สู้บนอากาศเลยนะเนี่ยเฮ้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 ย
พลังแสงพิฆาต
โอ้ย อะไรแสบๆคันๆเข้ามาเลย
รวมพลังแสงสุริยะ
อะไรอะไรอะไรยะยะ
พิฆาต
โอ้โอ้ โอ้ ร้อนร้อนโอ้
โอ้ย เออ
นี่ครับ
นาโอกิ ขอบใจมากนะ เมื่อตอนที่ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ ช่วยฉันเอาไว้อะนะมันเหมือนกับว่าเธอเองอะอยู่ข้างๆฉัน เอหรือว่าฉันคิดไปเองฮะ
คิดไปเองมากกว่าครับ
พ่อคะ
ฮะ โอ้โห
พ่อ
ลูกพ่อยูกิโกะ
พ่อคะ
โอ้ยูกิโกะ
พ่อ
โอ้ยยูกิโกะลูกพ่อ พ่อกลับมาหาลูกแล้วลูกฮะ <laughs>
รักษาสัญญาที่ให้ไว้จริงๆด้วย
อืม <laughs>
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอตัวก่อนครับ
บายบาย
บ๊ายบายจ้า
ชีวิตที่3ที่ชาวดาวมรกตให้กับนาโอกิทาชิบาน่านั้นคือการกลับมาของยอดมนุษย์จัมโบ้เอนั่นเองโปรดติดตามยอดมนุษย์จัมโบ้เอตอนต่อไป